ครับก็ <coughs> ให้ดูกันคร่าวๆ การขึ้น แกะ แมวนะฮะ จากไม้ท่อน ที่ลุง Manop แกะแล้วก็ จะเป็นรูปแบบอย่างนี้ แบบคอเอียง ต้องใช้เวลาใช้ต้องใช้สิ่ว ใช้สิ่วอีกแล้วก็ใช้เครื่องเจียร์ นะ เครื่องเจียร์ที่เป็นคมใบเลื่อยช่วยเพราะว่าใช้เครื่องเลื่อยตรงนี้เป็นแบตเตอรี่แล้ว แบตหมดง่ายแล้วก็ความรอบความเร็ว ไม่พอแล้วมันช้าถ้าแกะสลักให้ดูเสร็จเลย <laughs> เดี๋ยวแบตก็หมดแล้วก็ เปลืองเวลา นะแล้วก็อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็นหน้าตรงนะฮะ นี่คือ แมวหน้าตรง สั่งมาสามตัว ตัวหนึ่งเป็นสีเหลืองส้มสีเหลืองกาฟิล แล้วก็สองตัวเป็นสีดำ ดำสนิทแมวดำนะเดี๋ยวจะต้องทำให้เสร็จเบ็ดเสร็จ นะครับ ก็ไม่รู้จะมองไปเห็นแมวไม่เป็นแมวก็ ให้ดูว่าเป็นแมวก็แล้วกันนะจะเขียนเขียนข้างล่างเขียนว่าแมว เวลาคนถามว่านี่อะไรเขาอ่านเสร็จแล้วก็บอกว่าแมวมันก็เป็นแมวนะครับ จะให้เป็นหมาเป็นสิงโตเป็นเสือก็แล้วแต่เพราะว่าโครงหน้าคล้ายๆกัน หูแมวลักษณะก็ดูตาม ทิกแล้วมันก็คล้ายทำหมาจิ้งจอก นะครับ นี่คือที่ทำแล้วก็วันนั้นที่ให้ดู กระรอกไอ้เทา นะไม้พวกนี้จะร้าวแล้วก็แห้งแตกง่าย เอาอันนี้ใครมาขโมย ลูกสนไปซะละ ยังไม่ได้ใส่ลูกตาเพิ่งทาสีแล้วก็ เดี๋ยวใส่ลูกตาก็เป็น กระรอกเพราะตรงนี้จะมีกระรอกตอนนี้เหลืออยู่สองตัวเหลืออยู่คู่หนึ่ง ตายไปเรื่อยตายทุกปีกระรอกใหญ่วิ่งข้ามถนนตายมั่งรถเหยียบ ครับก็ ให้ชมว่าลุง Manop ทำงานอยู่กับบ้าน ช่วงนี้ที่ทำงานปิด holiday นะ ก็คือหลักการการตัด สลัก แกะแมวหรือว่าสัตว์ต่างๆเช่นถ้านกฮูกก็จะหูและ ปัด ไม้กลมๆปัดสามเหลี่ยม หน้าหลังสามเหลี่ยมหน้ามันก็คือเป็นขยักเป็นสามชั้นคือชั้นแรกหูมาหน้าผากลูกตาแล้วก็ปาก สิงเอ่อ หมีก็เหมือนกันหมีก็แกะลักษณะเดียวกันกับ แมวนี่เลย นะหู หน้าผากลูกตา แล้วก็ปาก เพียงแต่แต่ง มุมจมูก ต่างกันเล็กน้อย แต่ก็ก็คือจะปาดเป็นรูปตัว X นะฮะเครื่องหมายคูณรูปตัว X กากบาท เฉียงรูปตัว X หรือเครื่องหมายคูณ คือเป็นจมูกแล้วก็ตรงหนวดแล้วก็ปาก เบสิกเดียวกันเลย ถ้าเราได้เบสิก การตัดอย่างนี้แล้วไม่ว่าจะเป็นนกฮูก เป็นหมี เป็นแมว เป็นหมา ออกมาเหมือนกันหมดเลยครับ คือตัดหน้าสามเหลี่ยม ตัดหลังแล้วก็ตัดหู หูก็จะออกแล้วตั้งๆเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นตัดสัตว์ ถ้าเป็นรูปเหมือนที่ของเขามีเป็นหูตูบเราก็ต้องทำเป็นหูตูบ เราก็ต้องดูนะฮะรูปร่าง อันนี้ก็แกะหน้าอกเข้าไปใช้สิวด้วย ใช้เครื่องด้วย ก็ตัดทำเป็นรูปขานะฮะทำเป็นรูปขา คือบางตัวไม้เรามันเล็ก <coughs> ถ้าทำให้ช่องว่างขามีโปร่งทะลุ ไม้เรากว้างไม่พอ เพราะว่าแมวจะต้องหลังโก่งยื่นข้างหลังนะฮะนี่ไม้เราไม้เล็ก <coughs> ไม้จำกัดนะ ไม้ที่เรามีอยู่คือตัดโค่นต้นเนี้ย ต้นตอตรงเนี้ย ลงไปนะฮะให้เห็นว่าที่โค่นมันก็ได้ตอมา อันนี้ใหญ่ ตอใหญ่นี้แต่ตรงกลางมันผุนะฮะที่แกะคราวที่แล้วเห็นเอ่อเป็นนกอินทรีนะฮะตรงกลางมันผุเป็นโพรงแล้วก็อีกต้นหนึ่ง เพราะว่าไม้นี้มันเมเปิลใบใหญ่ร่วง แล้วก็ไปมันไปปกที่ฟาดเสาอากาศทีวีนะเสาดาวเทียมเรา แล้วก็ทำให้คลื่นไม่ดี เพราะใบมันใหญ่เวลาลมตีมากระพือ มันกระพือไอเสาอากาศเธอไม่หมุน เพราะว่าหาทิศทางลมไม่ถูกกังหันทำเองครับทำอะไรทำได้ทำเองก็ทำครับซุ้มประตูเอซุ้มหน้าต่างเก่านี่ก็ทำเองนะ แต่ให้ที่ทำงานก็ไม่ให้ประมูล แล้วปนัดก็เป็นคนประมูลได้ เราก็ได้มาเองนะครับ ยังมีอะไรต้องทำอีกมากมาย <coughs> แต่ผลไม้ก็คิดว่าสัปดาห์หน้าก็จะเก็บผลไม้บลูเบอร์รี่ผลไม้ป่านะแบตเตอรี่สำรองเป็นเครื่องใช้แบตเพราะว่าเสียงไม่ดัง ถ้าใช้เครื่องยนต์มันจะดังหนวกหูชาวบ้านก็รำคาญเหมือนเบิ้ลมอเตอร์ไซค์เด็กแว้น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 สถานไปทั้งเมืองเลยนะเมืองนี้มันเงียบเสียงเครื่องยนต์อะไรมันดังเราก็มันรบกวนเขาเราก็ไม่ชอบ ตัวเราเองเราไม่ชอบเสียงดังเลยนะครับ นี่ครับแมวครับแมวแมวลองเรียกแมวแมวแล้วก็ไม้นี่มันร้าวเดี๋ยวเราก็ต้องใช้ยาอุดโป๊สีโป๊ก่อนลงสีนะไม้ตามตามมีตามเกิดครับ ไม้แล้วที่เรามีอยู่เราก็ทำมีคนก็สั่งมาก็คือสีดำสองตัว แมวสีเหลืองกาฟิลตัวหนึ่ง ครับขอบคุณครับที่เข้ามาชมมาติดตามกันนะครับ งานแกะสลักไม้ wood carving ของลุง Manop นะครับลุง Manop Channel Manop Khungrai ครับ ก็ช่องถ้าพิมพ์หาก็ภาษาอังกฤษ Manop Khungrai ที่ดูใต้ วิดีโอก็จะเห็นชื่อช่องอยู่นะฮะ ติดตามได้ แล้วก็จะมี คลิกที่ในจอวิดีโอถ้าดูคลิปของลุง Manop จะมีรูปลุง Manop ถือที่ตักผลไม้อยู่สีแดงๆนะฮะ คลิกตรงนั้นแล้วก็เป็นการติดตามครับ เราจะได้ ชมคลิปต่อๆไปที่ลุง Manop อัพ ช่วงนี้ก็คือจะเริ่มเก็บผลไม้เก็บเห็ด ก็จะมี คลิป เก็บผลไม้บลูเบอร์รี่คาวเบอร์รี่แครนเบอร์รี่นะฮะคลาวเบอร์รี่ ไปเรื่อยๆเก็บเห็ดมั่งอะไรมั่งดูเห็ดฟินแลนด์กันนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับพบกันโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ